ด้านบนเป็นทางด่วนเนาะ ตอนแรกบ่าวม่อนคิดว่าเป็นทางรถไฟนะทุกคนมันไม่ใช่เนาะ มาดูใกล้ๆมันเป็นทางด่วนเฉย <laughs> เคยนั่งแต่รถผ่านเนาะ นั่งรถเมล์ผ่านมาตรงนี้ แยกเขาทำสุดยอดมากเลยเนาะ ดู นี่โรงพยาบาล ทางโรงพยาบาล สวัสดีครับ สวัสดี ตอนนี้บ่าวม่อนก็อยู่แยกศิริราชเนาะใกล้โรงพยาบาลศิริราชทุกคน แต่วันนี้บ่าวม่อนจะพาไปดูสกายวอล์กเนาะความยาวนี่ทุกคน พร้อมแล้วเนาะจะพาขึ้นเดินขึ้น บ้านนะ คน อันนี้ก็เป็นแยกเนาะ แยกศิริราชนี่ โอ้โหเขาทำสุดหรูมากเลยทุกคน แยกตรงนี้ ด้านบนก็เป็นทางด่วนนะทุกคน ทางนี้ก็เป็นถนน <coughs> วังหลังนะทุกคน ตรงไปก็จะไปถึง แยกพานนกนะทุกคน ตลาดพานนกนั่นเองทุกคน ดูเขาทำ โอ้โห เป็นสกายวอล์กที่ยาวเลย ทุกคนไม่รู้ไปไหนเนาะบ่าวเมื่อนก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกทุกคน เมืองไทยทำได้ขนาดนี้เลย เร็วทุกคน โอ้โห ยาวมากเลยเหยียดไปนู่น เออ ไม่ค่อยมีคนเนาะ จะพาเดินฝั่งนี้ก่อน ทางนี้ก็เป็นโรงพยาบาลศิริราชใช่ไหม ฝั่งโรงพยาบาลเนาะ แต่คนไม่เดินเนาะ ไม่มีคนเลยทุกคน เขาทำสุดยอดมากเลยเนาะ ดู นี่โรงพยาบาล ทางโรงพยาบาลตรงนี้ ตึกผู้ป่วยเหรอ ทุกคน โอ้โห ยาวมากเนาะไปถึงนู่นเลย แล้วก็มันพาเดินไปทางโน้นทุกคน ความอลังการมาก ป๊าดเถอะ ข้างๆก็มีเหล็กกั้นเนาะ กันตกทุกคน แล้วก็เสา ด้านกลางจะเป็นเสาเลย ด้านบนเป็นทางรถเนาะ ทางด่วนเป็นสะพานยาวเลยทุกคน มันก็ไม่แน่ใจเนาะเป็นสะพานอะไรไม่รู้ใครรู้ก็คอมเมนต์มาเนาะอยู่ที่ โรงพยาบาลศิริราชนะทุกคนแยก ศิริราช เป็นสกายวอล์กยาวเลย ด้านบนเป็นทางด่วนด้านล่างเป็น ฝั่งนี้ก็มี ทางเท้าเดินคนเดินนี่แหละ
เรารู้เราขึ้นทานปิ่นเกล้า
แต่คนเดินไม่เยอะเนาะ เดี๋ยว โอ้โหทุกคน ดูยาวมากเลย เราจะพามาดู ตรงนี้แป๊บหนึ่ง แยกจะเป็นตรงนี้ เขาทำด้วย ดู โอ้โหสุดยอดมากเมืองไทย ทำได้สกายวอล์คยาวเลย ก็จะมีขายของเรียบ ตามถนนด้วยเนาะ ศิริราชเนี่ย โอ้โหสกายวอล์กยาวมากทุกคน ห้างทอง ไปถึงไหนไม่รู้เนาะ ยาวมากเลยสกายวอล์กตรงนี้ ทุกคน ตั้งแต่หน้าโรงพยาบาลเนาะไม่รู้ ถึงไหน <laughs> โอ้โหสุดทางด่วนนี่ละมั้งทุกคน สุดรู้เลยเขาทำ สุดยอดมาก โอ้โห แต่คนเดินไม่เยอะเนาะ ริมถนนก็จะขายของกันทุกคน ด้านบนเป็นทางด่วนเนาะ ตอนแรกเบลมอนคิดว่าเป็นทางรถไฟนะทุกคนมันไม่ใช่เนาะ มาดูใกล้ๆมันเป็นทางด่วนเฉย <laughs> เคยนั่งแต่รถผ่านเนาะ นั่งรถเมล์ผ่านมาตรงนี้ แยก เข้าถนนวังหลังที่ว่าเป็นทางรถไฟ มาดูใกล้ๆเนาะเป็น ทางด่วนทางรถวิ่งตรงนี้ ไม่ใช่ทางรถไฟนะทุกคน แต่มันเหมือนทางรถไฟมาก <laughs> อยู่ไกลดูเนาะ ข่าวคอมมอนก็เลยมาเนาะวันนี้มาดู เห็นกับตาเลย แต่เขาทำสุดยอดมากออกแบบเนาะ สวยไปแบบ เดินยาวเลย ตรงนี้ ไม่รู้ไปถึงไหนเลย วังเดิมแล้วเนาะไปถึง วังเดิม โอ้โหสวยจริงๆเมืองไทย เขาทำเพื่อประชาชนเนาะ เดิน เชื่อมต่อกันเนาะสะดวกสบายมากเลย ทำแบบนี้ ถนน อรุณอมรินทร์นะทุกคน ซอย20ตรงนี้ โอ้ นี่ก็เป็นสกายวอล์ก ยาวเลยคนเดินมาไกลแล้วเนาะ หลายกิโลเลยทุกคน วังเดิมน่าจะไปวังเดิมเนาะทุกคน ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยเนาะ แต่เรามันก็ไม่ถ่ายหมดเนาะทุกคนเพราะว่ามันยาวมากเลยสกายวอล์กเนาะสกายวอล์กตรงนี้ โอ้โห ดูดิ โอ้โห ยาวมากเลย ด้านล่างก็เป็นทางเท้าเดิน เดินข้างล่างเยอะเนาะ ข้างบนไม่ค่อยมีคนเดิน ติดโรงพยาบาลศิริราช ป๊าดสิเถอะ ยาวเลยนี่ก็เชื่อมต่อขึ้น เขาทำแบบว่า เดินทะลุหากันได้ สบายเลยเนาะ ตรงนี้ก็มีเซเว่นทุกคน ใต้สะพานตรงนี้ ถนนแคบ โอ้มันมาตรงนี้นี่วะ อ๋อตรงนี้นี่เอง บอกว่ามันเคยเดินมาครั้งหนึ่งทุกคน วัดพระแก้วมันก็อยู่นี่เองข้ามไปก็ถึงแล้วตรงนี้ นี่ วัดระฆัง โอ้ใกล้ๆนี่เองนะบอกว่ามัน นั่งรถไปไกลเลยทุกคนดู นี่วัดพระแก้วมาอยู่ตรงนี้นี่เองทุกคนเห็นไหม นิดเดียวเนาะกล้องอาจจะไกลนี่ เข้าไปซอยนี้แล้วก็ข้ามเรือไป ฝั่งนู้นเนาะไปวัด ระฆังนี่แหละก็ข้ามภาคไปก็ถึงแล้ว ท่าเรือท่าช้าง นี่ก็ไป ตรงไปก็เป็นวังเดิมแล้วก็สะพานพระปกเกล้าเนาะ อยู่นี่เองเนาะบางมันไม่รู้เลย มักจะโค้งเนาะนั่งรถโค้งไป เดี๋ยวครั้งหน้าบางมันจะมาตรงนี้แหละใกล้สุดแล้ว ใกล้ๆเองแล้วก็ถนนอิสรภาพเนาะ ไปสะพาน พระปก โอ้โห ยาวมากนะสะพานนี้เนาะ เดี๋ยว ทุกคนเนาะคลิปนี้บ่าวมันก็ สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ ทุกคนเพราะว่าสกายวอล์กมันยาวมากเนาะบ่าวมันถ่ายเดินไปไม่ไหวหรอกเนาะทุกคน ยาวจริงๆทุกคน นี่เนาะ ไปวัดพระแก้ววัด ระฆังตรงนี้เนี่ย เอาเนาะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้บ่าวมันก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะหากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะสวัสดีครับสบายดีบ๊ายบาย